ราชาผู้เกียจคร้าน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรใหญ่โต ซึ่งเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพยากร และผู้คนขยันขันแข็ง มีพระราชาชรา ผู้ปกครองด้วยสติปัญญามาหลายทศวรรษ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พระองค์เริ่มเหนื่อยล้าจากการปกครอง และตัดสินใจว่า ถึงเวลาแล้ว ที่จะส่งต่อบัลลังก์และทรัพย์สมบัติ ให้แก่ผู้สืบทอดที่เหมาะสม ปัญหาเดียวของพระราชาคือ พระโอรสทั้งสามของพระองค์ ล้วนมีชื่อเสียงเรื่องความเกียจคร้าน จนประชาชนในวัง พากันขนานนามว่า สามเจ้าชายขี้เกียจ แม้แต่ข้าราชบริพารยังพูดล้อเลียนกันว่า หากลูกชายคนใดได้ครองบัลลังก์ อาณาจักรคงต้องพังพินาศภายในไม่กี่วัน แต่พระราชาเป็นผู้ฉลาด ทรงรู้ว่าการจะเลือกผู้สืบทอดที่แท้จริง ต้องไม่ใช่จากกำลังหรือความขยัน แต่ต้องวัดจากไหวพริบและความเข้าใจในตัวตนของตนเอง วันหนึ่ง พระราชาทรงเรียกลูกชายทั้งสามมาเข้าเฝ้าในท้องพระโรงใหญ่ ท่ามกลางข้าราชบริพารและเสนาบดี ที่มายืนชมด้วยความอยากรู้อยากเห็น พระราชาประทับบนบัลลังก์อันสูงส่ง พลางตรัสด้วยน้ำเสียงสุขุมว่า วันนี้ข้าจะตัดสินใจยกบัลลังก์และทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ลูกชายคนหนึ่งของข้า แต่ข้ายังไม่รู้ว่าจะยกให้ผู้ใด ดังนั้นข้าจะตั้งคำถามง่ายๆ ให้พวกเจ้าตอบ จงบอกเหตุผลที่ทำให้เจ้าคิดว่าตนเองเป็นคนเกียจคร้านที่สุด และเหตุใดความเกียจคร้านของเจ้าจึงมีคุณค่ามากกว่าผู้อื่น เจ้าชายทั้งสามมองหน้ากัน ด้วยแววตาเฉื่อยชา ไม่มีใครตื่นเต้นกับโอกาสนี้ แต่เพราะรู้ว่าการตอบคำถามเป็นหนทางเดียวที่จะได้ครอบครองบัลลังก์ พวกเขาจึงต้องเอ่ยปากพูด โอรสองค์โตก้าวออกมาข้างหน้าอย่างเกียจคร้าน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเงยหน้าขึ้น ด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความภูมิใจในตนเอง ข้าเป็นคนเกียจคร้านที่สุดในหมู่พวกเรา เพราะข้านอนทั้งวัน ไม่ลุกขึ้นทำอะไรเลย แม้แต่เวลาหิว ข้าก็ไม่ยอมเดินออกจากห้องไปกินข้าว แต่สั่งให้คนรับใช้ ยกถาดอาหารมาวางไว้ที่เตียง ขนาดมือขวาง่วงจนยกไม่ไหว ข้ายังใช้มือซ้ายตักอาหารเข้าปากแทน เพราะรู้สึกเหนื่อยเกินกว่าจะขยับตัวมากกว่านั้น เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากเหล่าข้าราชบริพาร พระราชายิ้มมุมปาก พลางพยักหน้าอย่างชื่นชม นี่เป็นตัวอย่างของความเกียจคร้านที่ยอดเยี่ยมมาก พระราชาตรัส แต่ข้าจะยังไม่ตัดสิน เราฟังเหตุผลของคนต่อไปก่อน โอรสองค์กลางก้าวออกมาช้าๆ พลางบิดขี้เกียจไปมา ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย พี่คนโตของข้าช่างขี้เซา แต่ข้าเกียจคร้านยิ่งกว่า เพราะข้าไม่เคยทำอะไรให้เสร็จในวันเดียว ทุกอย่างที่มีคนบอกให้ทำ ข้าจะบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ จนทุกคนหมดความอดทน และทำแทนข้าไปหมด ข้าเรียนรู้ว่าการเลื่อนทุกสิ่งไปเรื่อยๆ เป็นหนทางให้ข้าไม่ต้องทำอะไรเลย ในที่สุดทุกอย่างก็เสร็จ โดยที่ข้าไม่ต้องเหนื่อยแม้แต่น้อย พระราชานิ่งคิด แล้วเอามือจับเครา พลางยิ้มเล็กน้อย เจ้ามีปัญญาจริง การใช้เวลาให้คนอื่นทำแทนตนเอง ก็นับว่าเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่ง โอรสองค์เล็ก เดินมาข้างหน้าอย่างเชื่องช้า และยิ้มบางๆ เหมือนคนที่ไม่มีความกังวลใดๆในชีวิต เขายกมือขวาขึ้นพิงเอวข้างหนึ่ง แล้วพูดอย่างเรียบง่าย ข้าเกียจคร้านกว่าพี่ทั้งสอง เพราะข้าไม่ทำอะไรเลย ข้าไม่แม้แต่จะคิดว่าควรทำอะไร หรือไม่ทำอะไร ขนาดมีทองคำกองอยู่ตรงหน้า ข้ายังไม่ยกมือขึ้นหยิบ เพราะการเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน ข้าเชื่อว่าการไม่ทำอะไรเลย คือหนทางหลีกเลี่ยงปัญหาทั้งปวง ไม่มีปัญหา ก็ไม่มีความทุกข์ และนั่นทำให้ชีวิตข้าสงบสุขที่สุด พระราชาเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็หัวเราะเสียงดัง พลางลุกขึ้นจากบัลลังก์ ท่ามกลางสายตางุนงงของทุกคน เจ้านี่แหละ คือคนเกียจคร้านที่สุดอย่างแท้จริง และความเกียจคร้านของเจ้า คือสิ่งที่ข้าตามหา ผู้ที่ไม่สร้างปัญหาใดๆ ย่อมไม่มีปัญหาตามมา การไม่ทำอะไรเลยต่างหาก ที่เป็นศิลปะที่แท้จริงของการปกครอง และแล้ว โอรสองค์เล็ก ก็ได้รับมงกุฎและบัลลังก์ไปครอบครอง ในขณะที่ผู้คนต่างพากันกังวลว่าอาณาจักรจะล่มจม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม การที่พระราชาองค์ใหม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใดๆ ทำให้เหล่าขุนนางและประชาชนเริ่มพึ่งพาตนเองอย่างเต็มที่ งานต่างๆดำเนินไปอย่างราบรื่น โดยปราศจากคำสั่งที่ไม่จำเป็น ผู้คนต่างทำหน้าที่ของตนเองด้วยความรับผิดชอบ และอาณาจักรกลับเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกว่าเดิม พระราชาองค์ใหม่ใช้เวลาส่วนใหญ่บนบัลลังก์ นั่งอย่างสงบนิ่งราวกับรูปปั้น มีเพียงสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านพระองค์เท่านั้นที่เคลื่อนไหว เวลาผ่านไป อาณาจักรได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นยุคที่สงบสุขที่สุด และทุกคนก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการไม่ทำอะไรเลย อย่างมีปัญญา คือหนทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง